ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแอสการ์ด ท่ามกลางเหล่าเทพผู้ยิ่งใหญ่ มีเทพองค์หนึ่ง งดงามดั่งแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ
ข้าคือบัลเดอร์ เทพแห่งแสงสว่าง ความบริสุทธิ์ และความยุติธรรม ข้าหวังเพียงให้ทุกชีวิตดำรงอยู่ด้วยความสุข
รัศมีของเขาส่องประกายไปทั่วสวรรค์ ทุกผู้ทุกนามต่างรักและเคารพ ไม่ว่ามนุษย์ เทพ หรือแม้แต่อสูร ไม่มีใครกล้าคิดร้ายต่อบาลเดอร์ เพราะหัวใจของเขาบริสุทธิ์เกินใคร แต่แล้วโชคชะตาเริ่มส่งสัญญาณอันมืดมน คืนหนึ่ง บาลเดอร์ฝันถึงความตายของตนเอง เลือดสาด แสงดับ เสียงร้องไห้ของเหล่าเทพ
ข้าไม่เคยฝันร้ายมาก่อนเลย ทำไมความฝันถึงสมจริงนัก ความเจ็บที่อกยังรู้สึกได้อยู่เลย
เมื่อข่าวไปถึงเทพีฟริก มารดาของเขา หัวใจของนางแทบแตกสลาย นางเชื่อว่าความฝันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
พลังหยั่งรู้อนาคตทำให้ข้าเห็นถึงการตายของลูกรักของข้า ข้าจะให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ข้าต้องรีบเข้าเฝ้าพระสวามี
ออลฟาเธอร์ผู้ยิ่งใหญ่ พระสวามีที่ข้ารักยิ่ง เราจะยับยั้งการตายของบาลเดอร์ด้วยวิธีใดดีเจ้าคะ
ฟริก เจ้าจงรีบเดินทางไปยังโลกทั้งเก้าเพื่อให้ทุกสิ่งสาบานว่าจะไม่ทำร้ายบาลเดอร์ ข้าไฮมดัลขอเชิญองค์ราชินี เดินทางไปยังเก้าโลกผ่านไบฟรอสต์ขอรับ ขอให้เดินทางปลอดภัย
ฟริกจึงออกเดินทางข้ามเก้าโลกของจักรวาลนอร์ส ไปขอคำสาบานจากทุกสรรพสิ่ง ทั้งไฟ น้ำ หิน โลหะ สัตว์ร้าย พิษร้าย แม้แต่โรคร้ายและเวทมนต์
ข้าตัวแทนแห่งอัคคีทั้งปวงในเก้าโลก ขอสาบานแด่องค์ราชินี ว่าจะไม่ทำร้ายบาลเดอร์
ข้าตัวแทนแห่งหินผาและโลหะที่ใช้ทำศาสตราวุธทั้งปวง ขอสาบานแด่องค์ราชินี ว่าจะไม่ทำร้ายบาลเดอร์
ทุกสิ่งต่างตอบรับด้วยความเคารพต่อเทพแห่งแสง เมื่อฟริกกลับมา บาลเดอร์กลายเป็นผู้ที่ไม่มีอาวุธใดทำร้ายได้อีกต่อไป เหล่าเทพต่างดีใจและเริ่มทดสอบพลังอมตะของเขา ขว้างหอกใส่ แทงด้วยดาบ เผาด้วยไฟ ทุกอย่างเด้งกลับ ราวกับแตะต้องแสงอาทิตย์
ยอดมากน้องชายของข้าทอผู้นี้ เจ้าแข็งแกร่งจริงๆบาลเดอร์ แม้แต่ค้อนโยเนียก็ยังไม่อาจระคายผิวเจ้า
เสียงหัวเราะดังทั่วแอสการ์ด นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขที่ไม่มีใครรู้เลยว่า หายนะกำลังซ่อนตัวอยู่ และผู้ที่มองเห็นโอกาสนั้นคือโลกิ เทพแห่งกลลวง ผู้เจ้าเล่ห์และอิจฉา โลกิรู้ว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่ฟริกไม่ได้ขอคำสาบาน ต้นมิสเซลโท พืชเล็กๆที่ไม่มีพิษสง ไม่มีใครมองว่าน่ากลัว แต่กลับเป็นจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของบาลเดอร์
บาลเดอร์ แสงแห่งความหวังอันเจิดจ้าของโลกเอ๋ย เจ้าทำข้าแสบตาเหลือเกิน ข้าโลกิจะหาทางดับแสงนั้นให้เอง <laughs> นี่คือหอกที่ทำจากกิ่งมิสเซนโทสิ่งเดียวที่ไม่ได้ให้สัตย์สาบาน ด้วยสิ่งนี้แสงอันเจิดจ้าของเจ้าต้องดับไปตลอดกาล
จากนั้นเขาสร้างหอกจากกิ่งมิสเซิลโท แล้วเดินไปหาโฮเดอร์ พี่ชายตาบอดของบาลเดอร์
โฮเดอร์ ข้ามีของดีมาให้ มันเป็นหอกที่ต่อให้ตามองไม่เห็นก็สามารถพุ่งไปหาเป้าหมายได้ เจ้าลองเอาไปเล่นกับน้องชายเจ้าดูสิ น้องชาย ข้าขอร่วมทดสอบด้วยได้หรือไม่ โฮเดอร์ พี่ชายข้า ท่านเองก็อยากร่วมสนุกด้วยงั้นเหรอ เชิญท่านลงมือได้เต็มที่ งั้นข้าลงมือเลยนะน้องชาย
หอกมิสเซิลโท พุ่งฉีกอากาศ ทะลุหัวใจของบาลเดอร์ ร่างเทพแห่งแสงทรุดลงต่อหน้าทุกคน ความเงียบงันปกคลุมแอสการ์ดก่อนจะระเบิดเป็นเสียงกรีดร้อง
โถลูกรักของแม่ แสงสว่างหนึ่งเดียวของแม่ แม่ทำทุกหนทางแล้วเพื่อปกป้องเจ้า มันคงเป็นชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง
แสงสว่างดับลง ความเศร้าปกคลุมสวรรค์ เหล่าเทพพยายามทุกวิถีทาง ส่งผู้กล้าไปขอคืนวิญญาณจากแดนคนตาย แต่ทุกอย่างสายเกินไป
เฮล เจ้าจงคืนวิญญาณของน้องชายข้ามา เดี๋ยวนี้
เสียใจด้วยทอ วิญญาณของบาลเดอร์ ไม่ได้ลงมายังขุมนรกแห่งนี้
การตายของบาลเดอร์ไม่ใช่เพียงโศกนาฏกรรม แต่มันคือสัญญาณแห่งจุดจบ แร็กนาร็อก มหาสงครามวันสิ้นโลกของเทพนอร์สกำลังใกล้เข้ามา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปริศนาโลกเล่าทำคลิปต่อไปนะครับ